วันที่ 25 มีนาคม 2557 นางประเสริฐสุขจามรมาน ผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ให้เกียรติเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ คณะทำงานจัดทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกภาคของเสีย โดยมีดร.พงษ์วิภาหล่อสมบูรณ์ รองผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ประธานคณะทำงาน นายเจษฎาสกุลคู ผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลก๊าซเรือนกระจก เจ้าหน้าที่องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก และผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ โรงแรมพูลแมนคิงพาวเวอร์ กรุงเทพ องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน ในฐานะประธานและเลขานุการของคณะทำงานจัดทำบัญชีก๊าซเรือนกระจก มีภารกิจในการจัดทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกของประเทศ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายงานแห่งชาติ ที่ต้องเสนอต่ออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ UNFCCC ร่วมกับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะหน่วยงานประสานงานกลางแห่งชาติ จัดการประชุมในครั้งนี้ เพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงาน และประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการจัดทำบัญชีก๊าซเรือนกระจกภาคของเสียของประเทศไทย